ยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อยเกลไว้
บึมบึม
บึมบึม
ใส่เสื้ออะไรครับ
พี่เชื่ออะไรครับ
ใส่เสื้ออะไร
พี่เชื่ออะไร
เฮ้ ใส่เสื้ออะไรพี่ปอม
เฮ้
ใส่เสื้ออะไร เฮ้ยอ้วนแล้ว ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน แอะโอ้ยเห็นพุงเห็นพุง ว้ายเห็นพุง เอา
สวัสดีครับวันนี้บัม วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ปาล์มนะครับ ตอนนี้เช้ามากนะครับ วันนี้ ไปไปทำบุญบุญวันเกิดพี่ปาล์มนะครับ
ใส่บาตรมาแล้วเหรอ
ใช่
ใส่บาตรมาแล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ มีความสุขไหม
มีความสุขแต่ว่าไม่มีเค้ก
ยังไม่ได้มีเค้กเหรอครับ
ใช่
ทำบุญวันเกิดแล้วต้องเลี้ยงเค้กด้วยเหรอ
ใช่
ต้องเลี้ยงเค้กให้พี่ปาล์มอีกเหรอ
ใช่
อ้าวแต่พี่ปาล์มทำบุญวันเกิดแล้วนะ ไม่ต้องเลี้ยงแล้วแหละ
เลี้ยง
เลี้ยงใครอะครับ
เลี้ยง
เลี้ยงใคร เลี้ยงใครมั่ง ฮะ
เลี้ยง
วันเกิดพี่ปาล์มเลี้ยงใครมั่ง
พี่ปาล์ม
ให้ใครกินเค้กมั่ง
ดังดัง ดังดังมามี่ แดดดี้ เบบี้บี แกรนฟา
ใครอีก
ใจเขียว
ใครอีก
ยาป่า อัน
ใครอีก
บูยูด
ใครอีก ใครอีก พอไปยัง
พอไป
อืมไปเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำกัน ดีกว่าไหม แล้วก็เดี๋ยวไปทำเค้กดีไหม
มีภาพแบ็คแมน
โอเค
ตามมันสีแดง
โอเค
แล้วก็แล้วก็พี่บามจะจะจะเอาเค้กแบ็คแมนเบบี้
โอเคไป กลับบ้านกัน
โอเค
เป็นอะไรอะครับ คันเหรอ มาดูสิ คันตรงไหน จริงเหรอน่าจงจังจังเลยไหนถอดกางเกงดูสิข้อหลอดไอ้ผอหนึ่งคัน ครับไอ้ผอหนึ่งคัน ครับในคอเลตรถที่ไหน ว้าวบอลมีรถคันสี แดง โอเคขอพ่อหนึ่งคัน ขอพ่อหน่อยขอพ่อหน่อยนู่นนู่นนู่นอันนู้นอันนู้นให้พ่อบอลให้พ่อเหรอ ให้พ่อไหม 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 เออเบาพ่อเบา
พ่อก็พ่อให้เยอะ
ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย ให้พ่อหนึ่งคัน มีไหม มีไหม อ๋อ ไหนดูดิดูดิดูดิ ว้าว แดง นี่นี่บู ของน้องอ่ะมีบุญบุญกับแม่ไหม ไปมาบุญบุญด้วยกันไป เร็ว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 
แดง
แดง เล่นเล่นบุญ ครับสีแดงเก่งมากอันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีแดง บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนน้อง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 บ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย มันคืออะไร แดง บอลสีอะไร แดง นั่ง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 เล่นบอลเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายให้เร็วไหนไหนดูหน่อยดูหน่อยเร็ว ดูหน่อยดูหน่อย โอ้ ว้าวเหมือนรถพ่อเลยเหรอ เหมือนเลย โอ้ โอ้ พ่อ บู ไปเยี่ยวหน่อยไปไปเยี่ยวก่อนไปเยี่ยวก่อนครับ รถพ่อเหรอ
พ่อ
ใครใครน้อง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  ใครอยากกินปีโป้
น้อง
ใครอยากกินปีโป้
น้อง
ไหนอะ ใครอยากกินปีโป้ ใคร ใครอยากกินปีโป้ ใครอยากกินปีโป้
น้อง
อ้วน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 โอ้
น้อง
ใครอยากกินปีโป้
น้อง
ใครอยากกินปีโป้
น้อง
สวัสดีครับ รักเท่าไหร่ รักแม่น้องรักแม่เท่าไหร่ น้อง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 ทำให้ดูหน่อยเดี๋ยวน้องรักแม่เท่าไหร่ ไหนน้องรักแม่เท่าไหร่ จุดเท่าไหนจุดเท่าไหนอ้วน อ้วนรักแม่เท่าไหร่อะ <laughs> อ้วนรักแม่เท่าไหร่อะ อ้วนรักแม่เท่าไหร่ อ้วนรักแม่จริงไหม รักแม่จริงไหม เออรักแม่จริงไหม อ้วนรักแม่จริงไหมเนี่ย อ้วนรักแม่ที่สุดไหม ที่สุดไหมที่สุดไหม ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หัว รักแม่ที่สุดไหม จุดละไหมบอกก่อนที่สุดไหม
บ่